กว่าสี่วันแล้วครับที่กองสลากเงียบหายไปกับแนวทางการแก้ไขปัญหาโควต้าสลากของคนพิการ ถ้าท่านบอกว่าไม่มีหลักฐานนะผมยังมีอีกเพียบนี่นี่แค่ส่วนหนึ่งเท่านั้นยังมีอีกเยอะอยู่ที่ผมวันนี้สมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยสัปดาห์ที่แล้วท่านบอกว่าท่านจะต้องโต๊ะแถลงข่าวผมรอท่านอยู่และผมขอเปิดต่อเลยนี่คือส่วนหนึ่งของรายชื่อสมาชิกผู้รับสลากของสมาคมกีฬาคนตาบอดแห่งประเทศไทยซึ่งผมพบว่าอะไรรู้ไหมผมพบว่าส่วนใหญ่คือคนปกติทั้งนั้นและผมพบว่ามีหลายคนนามสกุลซ้ำกันซึ่งแปลว่าคนครอบครัวเดียวกันและนี่คือเบอร์โทรศัพท์ลงท้ายแปด สอง เก้า แปด สอง เก้า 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 ห้า หนึ่ง เบอร์เดียวกันหมดเลยและที่สำคัญเบอร์เหล่านี้คือเบอร์ใครครับเบอร์ของท่านนายกสมาคมเบอร์ของกรรมการสมาคม นี่คือข้อพิรุธที่ผมขอตั้งข้อสังเกตไปยังกองสลากว่าท่านไม่เห็นหรอว่าสมาคมเหล่านี้กำลังตั้งนอมินีม้าเทามาเบียดเบียนคนพิการผู้ที่ได้รับสิทธิ์มาเบียดเบียนโควต้าของคนที่ควรจะได้รับ นี่แค่หลักฐานส่วนหนึ่งนะหวังว่าท่านเห็นหลักฐานนี้แล้วท่านจะรีบดำเนินการต่อทันทีเรื่องนี้ผมจะติดตามอย่างใกล้ชิดและอีกเรื่องนึงนะของ องค์การสงเคราะห์ทหารผ่านศึกผมก็รอคอยคำตอบท่านอยู่สัปดาห์นี้ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมท่านเลื่อนนัดผมจากวันพุธ ท่านจะนัดวันไหนท่านรีบให้ความชัดเจนมาเลยเพราะทุกวันทุกการเสียเวลานั่นคือความเสียสละของพี่น้องทหารผ่านศึกที่เขาพึงเสียประโยชน์ไปรอช้าไม่ได้แล้วครับท่านรัฐมนตรี ผมสสธนเดชมีหลักฐานอีกเพียบและรอคอยท่านอยู่ เจอกันครับ